เอ๋มณีรัตน์ติดโควิด กลัวมีคนติดเพิ่มเพราะเพิ่งไปร่วมงานแต่งมา นักแสดงสาวเอ๋มณีรัตน์แจ้งข่าวตรวจพบเชื้อ โดยเจ้าตัวเป็นคนโพสต์แจ้งข่าวเองระบุว่า วันพฤหัสที่ผ่านมาเอตรวจ ATK ตอนเช้าตามปกติก่อนออกไปทำงาน ปรากฏว่าขึ้น2ขีด เลยไปตรวจ RT-PCR และผลออกมาว่าพบเชื้อโควิด-19 นะคะ เอได้ทำการแจ้งผู้ใกล้ชิดและผู้ที่เกี่ยวข้องเรียบร้อยแล้ว ต้องขออภัยในความไม่สะดวกกับทุกๆคนด้วย และผู้ที่ได้รับผลกระทบมาณที่นี้ด้วยนะคะ และก่อนหน้านั้นเราก็รู้ว่าเจ้าตัวเพิ่งไปเป็นเพื่อนเจ้าสาวในงานแต่งงานของมะปรางวิรากาญจน์ และคนบันเทิงที่มาร่วมงานกันอีกไม่ว่าจะเป็นคิมเบอร์รี่ มิ้นท์ชาลิดา และอีกหลายคน ซึ่งทุกคนเกรงว่าจะมีคนติดเชื้อเพิ่มขึ้นอีกแน่นอน ต้องรอผลกันต่อไปว่าทุกคนอยู่ในกลุ่มเสี่ยงหรือไม่เพราะงานแต่งเพิ่งเสร็จสิ้นไปไม่ถึงสัปดาห์ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ